ท่านนางสาวมัลลิกาจิรพันธ์วานิชสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรีพรรคภูมิใจไทย ขอนำเรื่องเดือดร้อนของพี่น้องนะคะสองเรื่องนำเรียนให้ท่านประธานทราบนะคะเรื่องที่หนึ่ง ได้รับข้อท้วงติงนะคะจากพี่น้อง ชาวตำบลหนองกระเบียนอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะคะว่า มีความขาดแคลนน้ำต้องการให้ ทางหน่วยงานนะคะไม่ว่าจะเป็นชลประทานหรือว่า กรมทรัพยากรน้ำก็ได้นะคะช่วยทำท่อส่งน้ำเนี่ย ดูดน้ำจากคลองชัยนาทป่าสักนะคะเข้าไปยังพื้นที่ตำบลหนองกระเบียนเพราะว่าพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่นั้นทำการเกษตรและถึงฤดูเนี่ยไม่มีน้ำเพราะว่าน้ำในคลองนั้นต่ำนะคะกว่าพื้นที่ที่ใช้ ก็ฝากท่านประธานให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะช่วยไปแก้ปัญหาให้กับพี่น้องด้วย เรื่องที่สองนะคะเกี่ยวกับถนนที่ใช้ในการสัญจรเป็นถนนสาย สี่ศูนย์ห้าสาม ของทางหลวงชนบทนะคะซึ่งมีประชาชนนั้นใช้กันหลายตำบลนะคะไม่ว่าจะเป็นตำบลบางลี่อำเภอท่าวุ้งตำบลโคกกระเทียมอำเภอเมืองตำบลหนองเต่าอำเภอบ้านหมี่ซึ่งเป็นจุดเชื่อมต่อของสามอำเภอแล้วก็ขณะนี้ ถ้าเกิดสมมติว่ามีฝนตกหรือว่ารถที่วิ่งหนักๆเนี่ยก็จะทำให้ถนนตอนนี้มันเป็นลูกรังอยู่ท่านประธานก็ทำให้การสัญจรนั้นค่อนข้างลำบากเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่ประชาชนใช้เยอะไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าที่ออกไปทำงานซึ่งสามารถที่จะย่นระยะทางให้ใกล้ขึ้นนะคะแล้วก็เป็นจุดเชื่อมต่อที่ได้บอกกับท่านประธานแล้วว่าคนสามอำเภอได้ใช้ถนนเส้นนี้ ก็ขอนำเรียนให้ท่านประธานทราบแล้วก็ฝากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นไปช่วยแก้ปัญหาให้ด้วยขอบคุณค่ะ